ทุกเรื่องราวมีหลายเฉดสี ทุกเรื่องราวที่ดีต้องแชร์ไปให้ไกล ยกระดับสังคมไม่ทนต่อทุจริต รวมสร้างเรื่องราวดีๆใน Story สีขาว กับดิฉัน มายอัญชลี วงศ์สัมปัน ทาง TPchannel podcast คุณผู้ฟังคะ Story สีขาวในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคุยกันถึงเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจอย่างยิ่งนะคะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนค่ะ คุณผู้ฟังว่าในสังคมเราปัจจุบันเนี่ย เราจะพบเห็นได้ว่าเราเห็นคนหลากหลายประเภทนะ หลากหลายเพศ หลากหลายวัย หลากหลายลักษณะที่แตกต่างกันออกไป คุณผู้ฟังก็น่าจะคุ้นเคยนะคะว่าในสังคมปัจจุบันของเรานอกเหนือจากคนที่มีร่างกายที่สมบูรณ์นะคะกับบุคคลที่อาจจะมีความบกพร่องในทางใดทางหนึ่งนะคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าผู้พิการ เราและผู้พิการนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังก็ถือว่าปัจจุบันนั้นเองเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องใช้คำว่าความลำบากหรือว่าในเรื่องของความสงสารหรือเวทนาแต่อย่างใดนะเพราะว่าปัจจุบันนี้เองเนี่ย ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกลักษณะของคนนั้นเองเนี่ยมีความเท่าเทียมกันหมดเลยค่ะคุณผู้ฟังเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะยังทำให้เรื่องเหล่านี้เองนะคะไม่ ไม่ตอบโจทย์กับคนพิการก็คือเรื่องของการปฏิบัติตัวต่อผู้พิการค่ะคุณผู้ฟังถามว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องของการปฏิบัติตัวต่อผู้พิการอย่างไรคุยในเรื่องของการช่วยเหลือหรอหรือว่าเอ่อเรื่องของการที่จะต้องไปดูแลผู้พิการหรอหรืออย่างไรไม่ใช่ค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เราพูดถึงเรื่องของคุณผู้ฟังลองคิดดูว่าบางท่านเนี่ยเป็นผู้พิการที่อาจจะมีความบกพร่องไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของเอ่อผู้พิการที่อาจจะบกพร่องทางเรื่องของแขนขาร่างกายต่างๆหรือดวงตาคุณผู้ฟังคะบางท่านเนี่ย เอ่อหรือว่าบางคนเนี่ยใช้จุดเขาเรียกว่าเป็นจุดอ่อนตรงนี้เนี่ยในการที่จะปฏิบัติตัวต่อผู้พิการในสิ่งที่ไม่สมควรจะทำนั่นคือเรื่องของการทุจริตหรือการไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้พิการ ปัจจุบันนี้เองค่ะผู้พิการจะเห็นได้ว่าเขามีการใช้ชีวิตที่ สะดวกสบายมากๆคุณผู้ฟังแทบจะไม่ต้องเข้าไปช่วยเหลือเองแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการจากสังคมมากกว่าความช่วยเหลือและความเวทนา คือเรื่องของการซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันต่อมนุษย์และก็เพื่อนร่วมโลกในโลกของเรานะคะวันนี้ถือว่าวันนี้ถือได้ว่าเป็นเกียรติมากค่ะคุณผู้ฟังเราจะได้พูดคุยกับน้องท่านหนึ่งนะคะซึ่งน้องเองก็เป็นผู้พิการทางสายตานะคะซึ่ง เป็นตัวแทนของใครหลายๆคนที่จะได้มาสะท้อนถึงเรื่องของความซื่อสัตย์ที่ควรพึงปฏิบัติต่อกันนะคะ ทั้งกับผู้ที่มีร่างกายที่สมบูรณ์กับผู้ที่เป็นผู้พิการไม่ว่าจะพิการทางด้านใดก็ตามนะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติพูดคุยนะคะกับทางด้านของน้องกัตนางสาวกาลดาปิยธนากุลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตอนนี้น้องกัตอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะน้องกัตค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกัตก็คุณผู้ฟังน้องกัตเนี่ยเป็นผู้พิการที่มีปัญหาด้านทางสายตาเนาะแต่ว่าน้องกัตเองก็ยังใช้ชีวิตได้อย่างปกติมากๆนะคะก็ต้องแอบบอกคุณผู้ฟังนิดนึงเนาะว่าติดต่อน้องกัตเนี่ยก็ผ่านทางไลน์ค่ะคุณผู้ฟังก็พิมพ์ไลน์คุยกันโทรไลน์คุยกันอะไรอย่างนี้ได้อย่างปกติเลยวันนี้เองอย่างที่พี่ได้เกริ่นไปนะคะน้องกัตว่าปัจจุบันเองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการใช้ชีวิตของเอ่อผู้พิการทางสายตาหรือแม้กระทั่งผู้พิการในด้านอื่นๆนะคะก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลยแล้วก็รวมถึงบางทีอาจจะเก่งกว่าคนปกติด้วยกันด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่น้องกัตมองว่าเราควรจะได้รับเหมือนกันก็คือความความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะน้องกัตต้องถามอย่างนี้ว่าน้องกัตมีมุมมองต่อเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตในสังคมไทยเรายังไงบ้างคะ
ในสังคมไทยเรานะคะ ความซื่อสัตย์ความสุจริตเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนพิการทางสายตาหรือว่าคนที่มีสายตาปกตินะคะล้วนแล้วแต่ต้องการเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราจะได้เห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นความซื่อสัตย์และความสุจริตที่ไม่ค่อยมีค่ะ ก็จะอยู่ในเรื่องของบ้านเมืองของเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจรัฐบาลสังคมอย่างนี้บ้างเนาะที่มีการทุจริตกันเยอะมากๆ
อืมค่ะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยน้องกัตมองว่าในฐานะที่เราก็เป็นคนหนึ่งคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมไทยอย่างเงี้ยค่ะเรามองเห็นเรื่องนี้ว่ามันมีความสัมพันธ์ยังไงไหมกับการใช้ชีวิตในรูปแบบที่น้องกัตเป็นคะ
ความซื่อสัตย์และความสุจริตนะคะสำหรับตัวหนูเองเนาะแล้วก็ผู้พิการทางสายตาหลายๆคนนะคะหนูคิดว่าทุกคนน่ะต้องการหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้พิการทางสายตาเนี่ยในบางครั้งเนาะเราก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคนปกติอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเขาจะมีความซื่อสัตย์สุจริตกับเราหรือเปล่านะคะเราก็ขอความช่วยเหลือจากเขาแต่ว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่
อืม
เขาจะให้เราตอบแทนมาเนี่ยคืออะไรเขาหวังผลประโยชน์จากเราไหมหรือว่าเขาช่วยเหลือเราเพื่อแบบความเวทนาหรือความสงสารอย่างนี้ค่ะ
อ๋อค่ะน้องกัตมีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์หรือว่ามีอะไรที่เห็นถึงเรื่องเหล่านี้ได้ชัดเจนมากที่สุดไหมคะช่วยช่วยเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังนิดนึงค่ะ
สำหรับประสบการณ์ที่ตัวหนูเองเคยได้เจอมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้พิการทางสายตาหลายๆคนเนี่ยก็คงได้เจอเช่นกันแต่ว่าทุกคนอาจจะไม่สบายใจนะคะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นั่นก็คือ เหตุการณ์ที่ เวลาไปซื้อของอะค่ะ แล้วพนักงานขายหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยทอนเงินให้เราไม่ครบอะค่ะ ซึ่งผู้พิการทางสายตาหลายๆคนก็
อืม
บางทีไม่ได้ตรวจสอบเงินเนาะว่าแบบเงินได้ครบหรือเปล่าได้มาแล้วก็คือเก็บเข้ากระเป๋าเลย แต่ว่าบางคนก็ตรวจสอบแต่ว่าเงินไม่ครบค่ะ
อืม ก็ จริงๆคนปกติก็เจอได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าความจุด จุดอ่อนตรงนี้นิดนึงก็คือว่า โอเคล่ะ คน คน คนที่มีสายตาปกติก็อาจจะมีการเช็คนิดนึง อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าใน ใน ในส่วนของผู้ที่เป็นพิการทางสายตา อันดับแรกเนี่ยก็ ก็ได้มีการเช็คเช่นเดียวกัน แต่ว่าเบื้องต้นเลยเหมือนเราจะได้รับความไม่ซื่อสัตย์ก่อนเลยเป็นอันดับแรกมากกว่าผู้ที่มีสภาวะปกติแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้ว เรื่องของเงินนะคะสำหรับผู้พิการทางสายตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเงินแต่ละบาทอะค่ะที่ผู้พิการทางสายตาหามาเนี่ยก็มาจากแรงกายแรงใจทั้งนั้นเลย คือบางคนก็ทำงานที่ไม่ได้สะดวกสบายเลย แล้วการทำงานของเขาเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบยากมากๆเลยที่จะได้ทำงานตรงนั้นนะคะ ซึ่งเงินจำนวนน้อยๆที่แบบ คนปกติอาจจะไม่ได้มองเห็นค่า คือจะมีค่าสำหรับคนพิการมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้นะคุณผู้ฟังถามว่าทำไมวันนี้เราถึงได้เชิญน้องกัตมา น้องกัตเองเนี่ยเขาเป็นนักเรียนท่านหนึ่งที่อย่างที่บอกไปว่าก็อยู่ในโรงเรียนสอนคนตาบอดในทางภาคเหนือนะคุณผู้ฟัง ก็ทางน้องกัตเองเนี่ยก็ได้มีการไปเข้าร่วมนะคะ เป็นกิจกรรมของทางโรงเรียนคุณธรรมมูลนิธิยุวพัฒน์นะคะ ที่ได้มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการ เอ่อ ถ่ายทอด นะคะความรู้หรือว่าถ่ายทอดเรื่องของการอยู่ในสังคมนะคะ ก็คือเรื่องของการก้าวสู่โลกยุคใหม่ด้วยหัวใจซื่อสัตย์ และน้องกัตเองเนี่ยเป็นหนึ่งคนในนั้นนะคะ ที่ได้มีการถ่ายทอดเรื่องเหล่านี้ นะคะ ให้กับ เอ่อ ทั้งทางผู้ที่เข้าร่วมงานหรือผู้อื่นๆที่เข้าไปรับฟังในวันนั้น ก็สร้างความประทับใจเป็นอย่างมากถึงแง่มุมมุมหนึ่งเนี่ยนะคะ ในต้อง ต้องพูดเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังเพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะว่าน้องกัตเนี่ยค่ะก็วันที่ขึ้นไปไปพูดเรื่องของความซื่อสัตย์สำหรับผู้พิการเนี่ยน้องกัตเองก็มีโคดนะคะหรือว่ามี keyword ที่พูดถึงเรื่องนี้ว่า ปฏิบัติด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแต่ไม่ใช่การเวทนาและความสงสาร ซึ่งตัวน้องกัตเองเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงว่าน้องกัตเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองได้กินข้าวอาบน้ำทำเอ่อกิจวัตรประจำวันอะไรได้ด้วยตนเองนะคะก็ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือแต่สิ่งที่อยากจะได้ความ เอ่อเขาเรียกว่าเห็นเด่นชัดที่สุดเลยคือเรื่องของความซื่อสัตย์จากสังคมอันนี้น้องกัตช่วยเล่ารายละเอียดหรือว่าคำคำนี้หรือประโยคเหล่านี้เนี่ยมันมันมันออกมายังไงบ้างจากจากใจของน้องกัตนะคะ
คือประโยคนี้นะคะ ที่ได้นำไปพูดใน เวทีวันนั้นนะคะ
ค่ะ
คือหนูมองว่าผู้พิการทางสายตาเราเนี่ยค่ะ เวลา ทำงานหรือว่าจะไปไหนก็ตามคนปกติอะค่ะ จะช่วยเหลือด้วยความที่ว่าเขามองไม่เห็นหรอ น่าสงสารจังเลย
อืม
ทำไมถึงมองไม่เห็น ไม่มีใครแบบช่วยเหลือเขาหรอ เวลากินข้าวเขาจะอาบน้ำทำอะไรยังไง น่าสงสารเนาะ คือเชื่อว่าผู้พิการทางสายตาหลายๆคนนะคะ คือไม่ไม่อยากได้ยินคำนี้
อืม
ตัวหนูก็เช่นกันค่ะ เพราะว่าคำเนี้ยเหมือนเป็นคำที่แบบ เหมือนจะเข้าใจนะคะ แต่ว่า
อา
บางทีมันก็รู้สึกว่า เป็นผู้จริงค่ะ แต่ก็เป็นคนปกติเหมือนกัน ก็
อืม
สามารถทำอะไรได้เหมือนกัน คือช่วยเหลือเราก็พอไม่ต้องแบบช่วยเหลือเพื่อความเวทนาหรือความสงสารก็ได้
อืม ค่ะ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เองจากที่น้อง น้องกัสได้บอกไปว่า เอ๊ะ เราไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ เราไม่ได้ต้องการความเวทนาหรือความสงสารจากใคร แต่ว่าเราแค่ต้องการความซื่อสัตย์ที่ปฏิบัติต่อเรากันนะตรงนี้นะคะ น้องกัสมองว่าในปัจจุบันเรานะ สังคมไทยเนี่ยมันเอื้อไหมคะ หมายถึงว่ามีคนที่ ที่ทำเรื่องเหล่านี้กับน้องกัสแล้วน้องกัสประทับใจบ้างไหม หมายถึงว่าเขาปฏิบัติตัวกับน้องกัสได้ดีมากกว่าคนอื่นๆที่ ที่อาจจะบางคนอาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ก็จะต้องวัดดวงเลยค่ะว่าเวลาขอความช่วยเหลือหรือว่าเราจะได้ทำงานร่วมกับใครเนี่ยว่าเขาจะเป็นยังไงกับเรา คือเราก็จะต้องเจอดีบ้างไม่ดีบ้างอะค่ะปนกันไปเหมือนกัน
อืม
คนที่ดีเขาก็ดีเลย
อืม
แต่คนที่ไม่ดีก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะมีส่วนที่ดีบ้าง แต่ก็อาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่เขาแบบดีกับเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
อืม ก็ถือว่าเรื่องเหล่านี้เองเหมือนเราก็ต้องไป ไป ไปเสี่ยงเอาว่า ว่าคนที่เราอยากจะให้เขาช่วยเราหรือ support เราในบางเรื่องอะไรเงี้ย เขาจะช่วยเหลือเราด้วยความเต็มใจหรือไม่ หรือว่าหวังผลอะไรจากเราหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ น้องกัสคะต้องถามอย่างนี้ว่าแล้วสังคมปัจจุบันต้องยอมรับอย่างว่าข่าวคราวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการทุจริตการคอร์รัปชันข่าวคราวมากมายทั้งในการทุจริตในรูปแบบเล็กๆหรือว่าการทุจริตที่เป็นภาคใหญ่เลยในสังคมของเรา น้องกัสได้ยินข่าวทราบข่าวรู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่ในฐานะที่หนูเองก็เป็นเยาวชนเป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยที่ที่ก็เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีหลายๆอย่างได้ยินข่าวเหล่านี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือในยุคสมัยนี้นะคะ เศรษฐกิจเนาะ แล้วก็เรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูแย่ไปหมดเลย ซึ่งหลายๆคนนะคะ ที่เป็นคนปกติเนี่ย บางคนก็ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยย้ายไปทำงานต่างประเทศบ้างก็มี เพราะว่าคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าถ้าในมุมมองที่เราอาจจะมองกว้างๆกันหน่อยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เศรษฐกิจไม่ได้ดี หรือว่าเศรษฐกิจแย่ลงเนี่ย มันก็อาจจะเกิดจากการทุจริตหรือว่าการคอร์รัปชันของทุกคนที่
อืม
กำลังปฏิบัติกับชาติไทยกับประเทศไทยอยู่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ น้องกัสคิดว่าเรื่องเหล่านี้เองเนี่ย มันเกิดจากการกระทำเล็กๆน้อยๆต่อกันในสังคมเหมือนที่น้องกัสโดนไหมคะ
มันก็มีผลค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะส่งผลเยอะเลยด้วยซ้ำค่ะ
อืม เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างสิ่งที่น้องกัสเจอเนี่ย กับอีกแค่ว่าเรื่องทอนตังเนาะ อาจจะ อ่า พูด พูด พูดกันง่ายๆว่าบางทีอาจจะไม่ได้ ไม่ได้มีการทอนตังที่มากมายอะไร อาจจะแบบมีการฉวยโอกาสตรงเนี้ย ว่าก็ว่านะคุณผู้ฟังว่าบางทีพ่อค้าแม่ค้าหรือใครหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะ ฉวยโอกาสตรงนี้ในการที่จะเป็นการทุจริตต่อผู้พิการใช้จุดอ่อนของเขาเนี่ยมาเป็นเรื่องที่แสวงหาผลประโยชน์ต่อตนเองนะคุณผู้ฟังมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ ให้ ให้เรา ให้เรารู้สึกว่าเราควรจะปฏิบัติต่อเขาเหมือนกับคนปกตินะคะ คือก็เป็นเท่ากันนะคะ ทุกท่านก็เป็นคนเท่ากัน ถึงแม้ว่า อ่า อาจจะมีความบกพร่องใน ในเรื่องบางเรื่องนะคะ แต่ก็ควรให้เกียรติด้วยเนาะ มัน มันคือเรื่องของการให้เกียรติด้วยไหมน้องกัดว่าเรื่องนี้
เป็นเรื่องของการให้เกียรติค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะดูถูกกันเลย เพราะว่าคนที่พิการทางสายตาค่ะ ก็คือคนปกติคนหนึ่งเลยนะ
อืม
มีครบทุกอย่างเพียงแค่มองไม่เห็นแค่นั้นเอง
อืม นะคะ ซึ่งตรงนี้ ตรงนี้เองเนี่ย น้องกัดต้อง ต้อง ต้อง ต้องถามนิดนึงว่า อย่างน้องกัดเองเนี่ยเป็นผู้พิการทางสายตาที่ ที่บอดสนิทถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า หลายครั้งเนี่ย พี่ถามนิดนึงว่า อ่า เราใน พี่เองอาจจะไม่ได้เข้าใจถึงความรู้สึกน้องกัดได้มากขนาดที่น้องกัดเจอเนาะ แต่พี่อยากรู้ว่าบางครั้งที่เราออกไปข้างนอก หรือว่าเราไปซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรา เรารู้สึกได้ยังไงว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่เรากำลังเจอเนี่ย เขาพยายามทำทุจริตหรือไม่ซื่อสัตย์ต่อเรา เรา เรามีความรู้สึกยังไงบ้างไหมคะ หรือ หรือ หรือว่าอะไรเป็น เป็นสัญญาณบอก หรือเรามารู้เองทีหลัง ตรงนี้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
คือสำหรับผู้พิการทางสายตาหลายๆคนนะคะ เขาจะมีจุดสังเกตที่มันไม่เหมือนกันเนาะแต่ถ้าสำหรับตัวหนูเองนะคะ
อืม ค่ะ
เวลาหนูไปข้างนอกเนี่ย หรือว่าไปซื้อของเนี่ยค่ะ หนูจะสังเกตจากการต้อนรับคำพูดแล้วก็การกระทำค่ะ คือถ้าเป็นคนปกติจะสังเกตจากท่าทางแบบนี้เนาะ แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าบางคนน่ะ การพูดแล้วก็การกระทำที่แบบออกมา คือมันชัดเจนมากๆเลยค่ะ เราสามารถเห็นได้ชัดเลย แล้วเราสามารถคิดต่อได้เลยว่าแบบมันจะมีเหตุการณ์อะไรข้างหน้าต่อไหม ถ้ามันไม่มีอ่ะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ เขาอาจจะเอ่อบุคลิกแบบนั้นอยู่แล้ว โอเค ไม่เป็นไรมองผ่านไปได้แต่ถ้าแบบมีการ
อืม ค่ะ
ทุจริตออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันอาจจะเป็นตามที่เราคิดไว้แล้ว แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราคิด คือมันก็รู้สึกไม่โอเคค่ะ
อืม คือต้องพูดอย่างงี้เนาะว่า จริง ๆ บางครั้งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย แต่อะไรบางอย่างในตัวเรามันสามารถสัมผัสได้แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อา คืออย่างที่บอกไปนะคุณผู้ฟังว่า ผู้พิการทางสายตาเขามีครบหมดนะคะ ยกเว้นว่าเขาอาจจะมองไม่เห็นเฉยๆ แต่ประสาทสัมผัสทุกส่วนของร่างกายเนี่ยมันสัมผัสได้ว่าเขากำลังได้รับการปฏิบัติต่อกันอย่างไรนะคะ ไม่ต้องเห็นสีหน้านะคะ ไม่ต้องเห็นสีหน้าหรือว่าท่าทางอะไรก็ตาม บางทีน้ำเสียงคำพูดบางอย่างเนี่ยทำให้เห็นได้เลยว่าบุคคลคนนั้นหรือคนที่เขาเจอหรือใครก็ตามเนี่ยที่ปฏิบัติตัวต่อเขาเองเนี่ยมีความประสงค์ดีหรือไม่อย่างไร อันนี้เป็นความวิเศษอย่างหนึ่ง บางครั้งต้องพูดอย่างนี้คุณผู้ฟังขนาดเราคนที่ปกติแบบเห็นได้ปกติเห็นชัดปกติอะไรเงี้ยค่ะ บางทีเรายังเราเราเรายังไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ขนาดนั้นว่า เอ๊ะ คนนี้มายังไงกับเราเนี่ยในบางครั้งนะคุณผู้ฟัง มันก็เป็นความวิเศษอย่างหนึ่งของของผู้พิการเช่นเดียวกัน ทีนี้เองค่ะน้องกัสคะว่าอย่างที่พูดมาก็มีทั้งเรื่องที่เราเองก็เจอกับตัวเนาะ แล้วก็เรื่องที่สังคมไทยกับเรื่องของการทุจริตเอง ทีนี้น้องกัสมองว่าเราในฐานะผู้พิการอยากพูดเรื่องนี้หรือส่งต่อเรื่องนี้ให้กับคนฟังอย่างไรคะว่าทุกท่านเองไม่ว่าจะพิการหรือว่ามีลักษณะทาง เอ่อ ทางสภาพร่างกายอย่างไรก็ตามค่ะ เราควรปฏิบัติตัวซึ่งกันและกันในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะน้องกัสคะ
ก็อยากให้ทุกคนนะนะคะ มีความซื่อสัตย์แล้วก็ความสุจริตต่อกันนะคะ แล้วก็อยากให้ปลูกฝังเด็กที่กำลังจะโตไปเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเนี่ยค่ะ ไม่รับการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบเลยค่ะ โดยเริ่มจากการละอายแก่บาปนะคะ แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้เองคุณพ่อคุณแม่เองน้องกัสถือว่าเป็นส่วนสำคัญไหมคะ ในการที่จะช่วยให้เราตระหนักถึงเรื่องนี้ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆอะค่ะ ก็เหมือนผ้าขาวค่ะ ถ้าเราทำให้สะอาดก็สะอาด แต่ถ้าเราทำให้เลอะหรือทำให้เปื้อนแล้วเนี่ย ก็จะมีรอยเปื้อน แล้วก็อาจจะมีมากต่อๆไปนะคะ พ่อแม่ก็จะต้องแบบเป็นตัวอย่างให้เด็กๆให้ลูกๆได้ทำในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ด้วยค่ะ
ค่ะ ใน ในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมค่ะน้องกัสค่ะว่าพูดถึงเรื่องของการส่งแง่คิดหรือว่าแง่มุมนี้ คือบางทีเราพูดเนี่ยบางคนก็รับฟังเนาะแต่บางคนเขาก็ไม่ได้รับฟังอย่าง อย่างที่ ที่เราได้ ได้สื่อสารกันมา น้องกัสคิดว่าบางทีณปัจจุบันนี้อาจจะกำลังมีคนที่คิดที่จะกระทำในเรื่องที่ไม่เหมาะสมเช่นกำลังจะทุจริตกำลังจะไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้พิการไม่ซื่อสัตย์ต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ตามน้องกัสอยากพูดอะไรถึงบุคคลเหล่านั้นหรือว่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าความเสียหายในภาพใหญ่ได้ต่อไปของประเทศเราค่ะ
ก็อยากให้คิดก่อนทำค่ะ จะทำอะไรก็คิดให้ดีๆก่อนเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราทำไปแล้วเนี่ย มันจะส่งผลกับคนอื่นยังไง แล้วถ้าคนอื่นได้รับความเดือดร้อน แล้วมีคนมาทำกับเราบ้าง เราได้รับความเดือดร้อนอย่างนั้นน่ะ เราจะรู้สึกยังไงบ้าง เราจะพอใจไหมคะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ชอบในการกระทำแบบนี้นะคะ ให้เราแบบรีบเปลี่ยนความคิดเลยค่ะ หันมาซื่อสัตย์ดีกว่า
อืมต้องอยากให้น้องกัสได้ได้พูดถึงข้อดีของการซื่อสัตย์บ้างว่าน้องกัสใช้หลักเนี้ยใช้หลักความซื่อสัตย์หรือว่าการสุจริตต่อหน้าที่ในการเรียนการงานหรือว่าการใช้ชีวิตยังไงบ้างแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้รับฟังนิดนึงค่ะ
คือคนเราทุกคนนะคะ มันจะต้องมีหมดเลยค่ะ ความความไม่ซื่อสัตย์ เพราะว่าด้วยความเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ตามค่ะ คือเราจะซื่อสัตย์ตลอด มันก็ไม่ใช่ หรือว่าไม่ซื่อสัตย์ตลอด มันก็ไม่ใช่เนาะ มันก็จะต้องมีผสมปนไป
อืม
เราก็จะต้องคิดในเรื่องที่มันสำคัญกับตัวเรา แล้วก็สำคัญกับตัวคนอื่นนะคะ ว่าเราควรจะมีความซื่อสัตย์ในเรื่องนั้นไหม
อืมคือเหมือนถึงว่าหมายถึงว่าเราก็ต้องดูในรูปแบบด้วยของเหตุการณ์ที่เราเจอหรือว่าลักษณะที่เราเจอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มองว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของการที่เราซื่อสัตย์แล้วก็สุจริตต่อสิ่งที่เราทำแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วปัจจุบันเองเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าน้องกัสเองตอนนี้ทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างแล้วแล้วเราแล้วเราใช้หลักพวกนี้ค่ะดำเนินยังไงในชีวิตบ้างคะ
หนูนะคะ เรียนจบจากโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้หนูก็กำลังจะรอไปทำงานนวดค่ะ ซึ่งการทำงานเป็นการบริการ เราก็ต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็ความสุจริตเหมือนกันเนาะ
อืม
ก็จะต้องบริการเขาให้ประทับใจนะคะ แล้วก็ยิ่งเป็นผู้พิการทางสายตาด้วยเนี่ย เราก็ต้องประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอยู่แล้วค่ะ
ค่ะต้องถามนิดนึงว่ามีเคยมีความท้อแท้ในชีวิตไหมคะหรือว่าหรือเรามีหลักอะไรในการที่จะดำเนินชีวิตในในในแต่ละวันให้มันแฮปปี้คือพี่มองว่าบางความคิดของผู้พิการเนี่ยเขาจะมีบางอย่างที่เป็นกำลังใจที่คนปกติไม่สามารถทำได้เหมือนที่ผู้พิการทำได้ตรงนี้พี่อยากฟังจากจากน้องกัสมากเลยว่าหนูใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุขแล้วก็ เหมือนกับแฮปปี้กับชีวิตในในทุกๆเรื่องที่ตอนนี้หนูหนูเป็นอยู่อะค่ะ
คือทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือคนพิการก็ตาม มันจะต้องมีช่วงเวลาหนึ่งเนาะที่เรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งมากที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอ่อนแอมากที่สุด
อืม
เราไม่สามารถที่จะพึ่งพาใครได้แล้วอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกหมดไฟมากๆเลย หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นอาการแบบถ้าทางจิตวิทยาค่ะ มันจะคืออาการที่แบบตายจากข้างใน คือข้างนอกเราไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เราสามารถมีความสุขได้ทุกอย่างเลย แต่ในจิตใจเราเรารู้สึกแย่มากๆเลยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยสำหรับตัวหนูหนูเคยเป็นค่ะ
อืม
ช่วงแต่ก่อนหนูจะเป็นบ่อยมากๆเลย เพราะหนูรู้สึกว่า คือหนูทำอะไรแล้วมันก็แบบไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลยค่ะ มันก็เป็นการทำดีนี่แหละค่ะ
อืม
แต่ว่าคือมันยังไม่เห็นผลแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ
ทีนี้หนูก็เลย เอ่อ ได้รู้ว่าคนเราเนี่ยค่ะ เราไม่สามารถที่จะอยู่กับอะไรได้ตลอดเวลา
อืม
แล้วสภาพจิตใจเราก็เหมือนกัน เราไม่สามารถที่จะจมปลักได้ตลอดเวลา ซึ่งถึงเราจะยังไม่ได้อะไรก็ตาม เราทำให้ตัวเรามีความสุข เราทำอะไรแล้วเรามีความสุขทั้งสภาพร่างกายทั้งจิตใจอ่ะ ให้เราทำไปก่อนค่ะ
อืม
แล้วพอเรามีความสุขปุ๊บ สิ่งดีๆต่างๆที่มันพร้อมจะเข้ามา มันจะเข้ามาหาเราอยู่แล้ว ซึ่งเราจะมีความสุขมากๆเลย
ค่ะ โดยที่ประโยคที่น้องกัดได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของการทำความดีแต่ว่าผลที่ได้รับมันยังไม่ตามมาคือเนี่ยบางคนเนี่ยมีความท้อแท้แหละว่าบางทีทำความดีหรือว่าหมายถึงคือทำสิ่งดีๆอะค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้รับอะไรที่มันควรจะได้รับกลับมาก็อาจจะท้อแท้ไปบ้างหรือว่ามีมุมแนวคิดของชีวิตที่มันเปลี่ยนไปตรงนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการทำความดีการซื่อสัตย์สุจริตหรือว่าการเคารพผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรสภาพอย่างไรตรงนี้น้องกัสอยากจะฝากอะไรให้กับคุณผู้ฟังหรือว่าทุกๆคนที่อยู่ในสังคมว่าเราควรที่จะมุ่งมั่นในการที่จะทำแต่สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมบ้างค่ะอันนี้ฝากไว้ในช่วงสุดท้ายของรายการเชิญน้องกัสเลยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มีความซื่อสัตย์ความสุจริตกับคนรอบข้างแล้วก็ตัวเองนะคะ แล้วก็ทำความดีช่วยเหลือคนที่ลำบากนะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะมาหาทุกคนเองค่ะ ไม่ต้องท้อค่ะ เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยไม่ได้แย่ตลอด
นะคะคุณผู้ฟังก็นี่เป็นเสียงจากผู้พิการทางสายตาที่ไม่ได้ต้องการความเวทนาหรือความสงสารแต่อย่างใดสิ่งที่พวกเขาเหล่านี้ต้องการก็คือความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันแต่เชื่อว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือผู้ที่มีสภาพร่างกายที่ปกตินะคะก็ต้องการเรื่องเหล่านี้เช่นเดียวกันและเชื่อว่าการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ค่ะด้วยกันนั้นก็จะส่งผลต่อ นะคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในภาพใหญ่ของประเทศเราด้วยนะคะรวมถึงเราก็อยากจะเห็นสังคมที่ดีกว่านะปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันก็ลดน้อยลงด้วยนะคะวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะนางสาวกาลดาปิยธนากุลนะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าน้องกัตนะคะวันนี้พี่ขอบพระคุณน้องกัตมากๆนะคะที่มาถ่ายทอดความรู้นะคะส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้ขอบพระคุณน้องกัตมากค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ฟังคะนี่คือการพูดคุยของเราในสัปดาห์นี้นะคะถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งทางสังคมที่อยากให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันมากๆนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะสัปดาห์หน้าเราจะพูดคุยถึงเรื่องอะไรนะคะติดตามได้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกาวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันอัญชลีวงศ์สัมปันลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ